เพาะเห็ดฟางกันครับครัวบ่าวโจ้ วันว่างๆ เดี๋ยวนะ นี้ทั้งหมดใช้ไปทั้งหมด5ก้อนนะ ใช้ไปทั้งหมด5ก้อน เกือบเต็มถัง นี่ก็ เวลาปลูกเขาสิได้ง่ายนี่ครับ กองฟางเขาเตรียมไปแล้ว การเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยแบบง่ายๆครับ ตามสไตล์ ครัวบ่าวโจ้ครับ ใส่เฟื่องที่เขาอัดนะครับฟางที่เขาอัดนะ โอเค ไปนี่ ที่เขาเตรียมไว้ลำใส่ลงไปเลย ผมใส่หลายนะ เพราะมันจะได้เป็นอาหารของเห็ดเท่านะครับ ลำ แป้งมันครับ ยี่ห้อนั้นก็ได้ ก็จะเป็นแป้ง อันนี้น่าจะ กิโลหนึ่งใช่ไหม ซื้อมากิโลนึงใส่ลงไป จำนวนเอานะครับ ผมเหลือไว้น้อยหนึ่ง เหลือไว้ประมาณ อันนี้ก็เป็นการคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนี่นะ มูนออกหลอกเลยกูปะ ขยำ โอเคครับน่าจะได้ที่ละ เอาไปต่อไปครับ เติมชูรสครับ ชูรส
ต้อง จากวันที่
ชูรส
25
กุโนมุตะเมะ อันนี้ก็โมโตะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ แซ่บแท้ น้ำตาลครับ
ที่ อืม
ขยำลงไป
ที่ให้เขาลงเป็นในที่แต่ก็คือ
อยู่ได้ไหมเลยเนาะ สูตรผมเองนะครับตัวนี้สูตรรสน้ำปลานี่ผู้ใดบ่ใส่ก็แล้วแต่เด้อ บ่ใส่ก็บ่แซ่บละ จริงๆใส่แต่แป้งมันกับห้ำก็พอแล้วนะ สูตรรสน้ำปลาเนี่ย ผมลองสูตรผมเองซื้อ นะเดี๋ยวนี้ละ งัดไปเรื่อยครับ ในช่องนี้ มันได้มันยัดเข้าได้ ยัดไปเรื่อยเด้อ มันยัดเข้าเลย ยัดเข้าไปให้เบิด ยัดเข้าไปลึกๆ ตกลงซ้ำมัน กดข้างหลังได้ นี่ครับ ยัดประมาณนี้ละ ตอนนี้ก็ยัดไป ไปครับ ยัดเข้าไปลึกๆ เนี่ย ที่ก็ได้ อย่างนี้เลย
ผ่านผ่าน
อย่างนี้แหละ